เริ่มจากอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งให้ก็จะมีคิ้วกันสาดของแท้จากโรงงานรับประกันสามปีแสนโลจากการติดตั้งเบ้ามือจับจะเป็นของแท้นะคะชุดสเกิร์ตรอบคันจะมีโมดูโลอยู่ นะคะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อ ของแท้ทั้งหมดนะคะล้อแม็กเติมลมยางให้เรียบร้อยเวลาจะเช็คลมยางเราสามารถเช็คที่ขอบประตูได้ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีตัวไฟหน้า ชุดสเกิร์ต ด้านหน้าเป็นของแท้เช่นกันโมดูโลมีสติกเกอร์ให้ อุปกรณ์ที่ตกตั้งวันนี้จะเป็นของแท้ทั้งหมดนะคะ กุญแจจะมีกุญแจให้สองดอกด้วยกันเราจะไม่เก็บไว้นะคะให้คุณลูกค้าทั้งหมด การใช้กุญแจก็คืออย่าใช้เล็บจิกให้ใช้อุ้งมือล็อกกดล็อกหรือจะล็อกที่ประตูเดี๋ยวโอจะแนะนำอีกทีนึงว่าล็อกแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะคะ ป้ายแดงติดตั้งให้เรียบร้อยขอไข่ศูนย์แปดศูนย์ห้านครราชสีมาเป็นป้ายแท้เงื่อนไขการใช้งานก็คืออย่างที่โอแจ้งไปเลยเล่มคู่มือต้องกรอกตามที่แจ้งนะคะ ตัวนี้อยากให้ลูกค้าเปิดเองจังค่ะเปิดค่ะเพราะว่าเราต้องหัดเปิด อ่าโอเคค่ะ วิธีการตรวจเช็คหน้าเครื่องเช็คไม่ยากอันนี้ก็จะเป็นสารหล่อเย็นหม้อน้ำต่างๆอันนี้ก็เกี่ยวกับเบรกก็ดูว่าอย่าต่ำกว่าขีดล่างแล้วก็อย่าสูงกว่าขีดข้างบนนี้ อันนี้จะเป็น part เครื่องยนต์สายชุดสายต่างๆเวลาตรวจเช็คต้องจอดรถที่ราบอย่าที่ขรุขระหรือที่เนินสูงเราเพียงแต่ดึงตัวนี้ขึ้นมา หาผ้าสะอาดนะคะอย่าเอาเช็ดชู่นะเช็ดก่อนรอบนึงแล้วก็จุ่มลงไปใหม่ก็ดูว่าอย่าต่ำขีดข้างล่างอย่าสูงกว่าขีดข้างบนนี้อยู่ระดับนี้ก็คือว่าปกติ
อ๋อก็คือระดับสูง
ใช่ค่ะ เราก็เช็คสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้เราเป็นผู้หญิงสามารถเช็คเองได้อันนี้โออยากให้เช็คและส่วนตัวนี้เป็นน้ำเกี่ยวกับปัดน้ำฝนก็เติมถ้าจะใส่สารอะไรลงไปโอแนะนำว่าให้เขย่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยใส่แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันอุดตัน แนะนำว่าไม่ต้องใส่ดีกว่าตัวหน้าเครื่องเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยส่วนแบตเตอรี่อย่างที่โอแจ้งไปรับประกันหนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น กิโลแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน นะคะถ้าจะตรวจเช็คให้ใช้เหรียญบาท เช็คทุกฝาเติมน้ำกลั่นต้องเติมทุกฝาแต่จริงๆแล้วเข้าศูนย์เรามีการตรวจเช็คให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่การรับประกันก็อย่างที่โอแจ้งไปเบื้องต้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่นะคะ
อันนี้เวลา อ๋อโอเค
ตรงนี้มีข้อสอบถามตรงไหนจะสอบถามโอเพิ่มเติมไหมคะ การวางเครื่องต่างๆระบบการใช้งานเกี่ยวกับตัวเครื่อง
อืมไม่มี
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวโอขออนุญาตเช็ครอบคันอีกทีหนึ่ง เวลาปิดอย่างที่โอแจ้งทิ้งระยะแล้วปิดได้เลยอย่ากดเพราะการกดจะทำให้ฝากระโปรงบุบได้อ่ะขออนุญาตนะคะเช็คไฟหน้าติดโอเคโอเคนะคะ ไฟหน้าติดไหมคะ ไฟสูงค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ ไฟฉุกเฉินค่ะ อุปกรณ์ก็อย่างที่โอแจ้งไปชุดสเกิร์ตด้านนี้ก็จะชัด ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ถ้าเป็นของแท้จะเป็นหมุดปักแบบนี้จะไม่มีคำว่าสติกเกอร์ว่าซิตี้แบบนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นของแท้ติดตั้งจากโรงงาน ภายในสะอาดเรียบร้อยนะคะ แป้นเหยียบ ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวโอมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้องอีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้ปุ่มนี้สำคัญมากขอด้านหลังนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกเด็กหรือปุ่ม safety ถ้ากดลงตรงนี้มันจะฟรีจากด้านในจะเปิดจากด้านในไม่ออกไม่ใช่ประตูเสียไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็แค่ปิด แล้วก็เปิดจากด้านนอกก็เปิดได้ แต่ถ้าเปิดจากด้านในเปิดไม่ได้มันจะฟรี เพราะว่ากันเวลามีเด็กหรือว่าเวลาแบบเห็นไหมคะข่าวล่าสุดที่เปิดประตูลง ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรอย่างเงี้ย ไม่คาดฝันอะไรเงี้ยเราล็อกไว้เลยค่ะ กัน เพราะบางทีแบบเราควบคุมไม่ได้ ตรงนี้จะช่วยเรา safety ได้ก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา การเข้าออกข้างในสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลองเช็คความสะอาดค่ะ โอเก็บรายละเอียด ถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ เติมดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ซูมมาตรงนี้ได้ รองรับตั้งแต่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี สิบ และ อี ยี่สิบ รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ กรณีการเติมก็คืออย่างที่โอแจ้งสามารถเปลี่ยนได้เลยวันนี้โอเติม เก้าหนึ่ง ให้ แต่ขับออกไปก็สามารถเติมได้อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ขออนุญาตค่ะ ด้านหลังค่ะ สเกิร์ตโอใส่ให้เรียบร้อยนะคะ โมดูโล เวลาเปิด ตัวนี้นะคะ เปิดได้หรือว่าเปิดที่กุญแจรีโมทก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะเปิดที่ตรงนี้ได้เลย กล้องหลังอยู่ตรงนี้ สวยไหม ไม่ได้ทุกอย่างต้องกริป <laughs> ภายในอุปกรณ์ของแถมโอติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ของให้เรียบร้อย เดี๋ยวเช็คถาดท้ายของแท้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดแม่แรงต่างๆ ยางอะไร วิธีการพับเบาะอ่า เดี๋ยวขออนุญาตวิธีการพับเบาะนิดนึง เวลาปิดไม่ต้องแบบรุนแรงนะคะ ค่อยๆปิดเขาก็จะมีดังแกรก ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ มีปุ่ม safety สองด้านค่ะ มีสองด้านค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็นพับแบบสูง
อ๋อดันดันเลยใช่ไหมคะ
แบบสูง อันนี้สามารถขนต้นไม้ได้ หรือว่าเราจะพับแบบ หกสิบสี่สิบก็ได้ แยก ตรงนั้นสามารถนั่งได้หรือคนนั่งนี่แล้วก็เราก็ขนของได้ อันนี้เป็นพับแบบที่สอง เดี๋ยวโอขออนุญาตไปพับแบบที่สามขออนุญาตนะคะ แบบที่สามก็คือราบเรียบลงมาเลย อันนี้ก็คือจะราบเรียบได้เลย กว้างโอโถงมาก อันนี้คือแบบที่สี่ค่ะ อันนี้เราขนต้นไม้ได้เลยไม่ต้องง้อรถกระบะ หนูทำแบบนี้ประจำรถหนูก็เป็นห้าประตู พับได้สี่แบบนะคะ
ไม่ยกเข้าไปแล้วก็ลง
ยกให้สุดอ่าแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับในรถแล้วก็เชื่อมต่อกล้อง ส่วนด้านนี้ตัวเขาจะเรียกว่าแป้นเหยียบแบบสปอร์ตติดตั้งให้เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นฝาถังน้ำมัน อันนี้ฝากระโปรงหน้า นะคะ
ก็นั้น
เราจะปิดก็ตอนที่เราติดหล่มเราต้องปิด ถ้าติดหล่มถ้าไม่ปิดล้อมันจะฟรีมันจะป้องกัน
ปิดเฉพาะติดลมเท่านั้นอ๋อก็คือถ้าขับปกติไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น L คือซ้าย R คือขวาปรับสูงต่ำที่ตัวนี้ ปลดล็อกคลายล็อกกระจกก็สามารถเลื่อนได้เลยเพราะโอดติดตั้งให้นานแล้ว
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ระบบ Jam Protection ป้องกันการหนีบจะมีเฉพาะด้านผู้ขับขี่ด้านเดียวนะคะ ที่เขียนคำว่า auto
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ ทีนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction เวลาที่เราเปิดระบบไฟ กดหนึ่งครั้ง กดสองครั้ง ระบบไฟโชว์
อืม
อันนี้จะเป็นการเปิดระบบไฟที่ยังไม่ได้สตาร์ทนะคะ
อ๋อ
เราก็ดูอันเนี้ยมันมีระบบ Honda Sensing เราสามารถตั้งไฟ auto ได้เลย เลื่อนมาที่ตัวนี้ ระบบไฟจะ auto ให้ ก็คือเวลาที่เราเปิดประตูหรือเปิดปิดประตู ก่อนดับเครื่องมันก็จะเป็นไฟ auto แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะใช้เวลาดับ
อ๋อ
ส่วนด้านนี้ เราสามารถเปิดการทำงานได้เป็น Honda Sensing ต่างๆ อันนี้ก็คือกรณีรถออกนอกเลนแต่ว่ามันเวลาการใช้งานมันต้องขับ
อืม
อันนี้โอบอกเบื้องต้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าให้ขับอยู่ในเลน และถ้าเกิดกรณีมันก็จะสั่นก่อน แล้วก็ค่อยส่งเสียงถูกต้องค่ะ
เตือนอ๋อ
ทีนี้เดี๋ยวโอขออนุญาตนั่งค่ะ ได้ค่ะ ปรับเบาะให้เข้ากับสรีระก่อนนะคะ แล้วเวลาที่เราปรับพวงมาลัยต้องอยู่ประมาณ สี่สิบ องศา เวลาเลี้ยวเราจะได้เลี้ยวให้พอดี ห้ามช้อนพวงมาลัยเลี้ยวนะคะ เพราะเวลาคืนกลับมันเกี่ยวรถคว่ำได้
อ๋อ
การเลี้ยวที่ถูกต้องต้องใช้มือแบบนี้ แล้วก็อย่างนี้
ปกติจะชินอย่างนี้
ต้องเอ่ออย่านะคะ ถ้าเปลี่ยนได้แต่ก่อนอูทำอย่างนั้นแหละ แต่พอทีเนี้ยหลักการขับขับรถที่ถูกต้องมันจะต้องอย่างนี้และอย่างนี้ ถ้าเกิดเราช้อนอย่างเงี้ยแล้วพวงมาลัยตีกลับเกี่ยวปุ๊บพลิกเลย เพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายมาก เหยียบเบรกค่ะ กด push start หนึ่งครั้งค่ะไม่ต้องแช่ อันนี้เป็นการสตาร์ทเครื่องเครื่องติดแล้ว
อ๋ออันนี้คืออันนี้ก็คือเครื่องเย็นเนาะ เราจะต้องเราให้ต้องไฟให้ไฟให้ไฟเขาดับก่อนเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้เป็นการ warm warm ใช่ค่ะ แล้วเวลาเราจะดูพวกเอ่อหน้าจอเราสามารถดูตรงนี้ได้ อันนี้ก็เกี่ยวใช่ค่ะ
โอ้
home แล้วเราก็เลือกเลย อันนี้มันจะเลือกได้ เนี่ยค่ะ
อันนี้ตั้งเวลาอะไรเรียบร้อยแล้ว
ให้แล้วค่ะโอตั้งไว้ให้แล้วเมื่อวานโอนั่งเล่นแล้วโอเอาตามนาฬิกาโอ แล้วก็อันเนี้ยเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วเราจะตั้งเราจะเลือกต่างๆ เราก็เลือกโหมดนี้ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นต่างๆ
อันนี้มันสีน้ำมันใช่ไหมแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ดูได้ตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าตั้งไว้ให้หมดแล้ว อันนี้ก็ตั้งให้เรียบร้อยแล้ว Safety Support โหตั้งให้เรียบร้อยใช่ค่ะ
ตั้งมาแล้ว แล้วอันนี้
เพราะฉะนั้นก็ขับได้ปกติ
อะไรคะ
อันนี้เป็นเครื่องหมาย
ตัวไอ
เอ่อ มันเป็นเครื่องหมายเหมือนบอกว่า เกี่ยวกับพวก Honda Sensing พวกอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่มีปัญหาใช่ก็แต่ถ้าเกิดว่าอะไรยังไงก็เอาคู่มือขึ้นมาดูก่อนก็ได้
ตัว ไออ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น setting ต่างๆ ค่ะ setting อันนี้สายก็เชื่อมต่อได้นะคะ เชื่อมเสียบชาร์จ อันนี้ไม่ใช่ที่จุดบุหรี่นะ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วเวลาวางวางโทรศัพท์ เวลาวางโอ้แนะนำว่าให้วางแบบนี้นะคะ
เอาขวาง
หรือวางตรงนี้ ไม่ต้องแบบถือไว้หรือมาวางตรงนี้นะคะ ให้วางไว้ตรงนี้ได้เลย อันนี้สามารถ
ตรงนี้ก็วางได้
เวลาเราจะ back เราก็ back กลับไป setting เข้าไปปึ๊บเราก็เลื่อนดูได้เลย อันนี้มี Google เราเลือกเล่นได้เลยค่ะ มันเล่นเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแบบอุ้ยมันจะเล่นยากไหมเล่นไม่ยาก
แล้วก็บลูทูธใส่ใช่ไหมคะ
บลูทูธได้เลยจ้ะ
อันนี้มันใช้ ใช้ Wi-Fi ของเครื่องเรา
ใช่ค่ะ Connect Wi-Fi อันนี้เรา Connect Wi-Fi ที่บ้านแล้วก็เล่นได้เลย
อืม
มันเล่นไม่ยากจ้ะ อุปกรณ์การเล่นโอ้เก็บไว้ให้ในนี้ เชื่อมต่อได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ลองเข้าเกียร์ถอยหลังเหยียบเบรกค่ะเหยียบเบรกค้างเลยนะคะ ค้างเลยนะคะ เลื่อนเกียร์กดตรงนี้ เลื่อนเกียร์มาที่ตัว R
โอเค
อันนี้กล้องเห็นไหมคะชัด อันนี้เราก็จะตั้งได้นะคะ ตั้งแบบพวกเรดิโอพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งได้เลย เรา setting เราตั้งคือตั้งตั้งได้หมดนะติ๊กตุ้ง TikTok เข้าแอปได้
อืมค่อยไปนั่งเล่น
อันนี้มาหน้าจอ มี map มี Play Store มีบลูทูธเนี่ย มีโคม
อันนี้เขาก็เชื่อมของเขาเองได้โดยที่เราไม่ต้อง
เราเชื่อมได้ค่ะ เชื่อมกับมือถือเราเชื่อมสมมติว่าจอดที่บ้านเราก็เลื่อนตรงนี้มา
เออ
แล้วเราก็มาดูเชื่อม
อืม
Wi-Fi คือมันเล่นง่าย เล่นง่ายมากสะดวกมาก
อืม
อันนี้ก็ประมาณนี้หลักๆ แค่นั้นค่ะ แล้วก็ Play Store เราก็เข้าไปเล่นได้ปกติโหลดอะไรได้แต่ส่วนมากเราใช้อันนี้ ขอไปข้างบนกล้อง
อืม
อยู่ในนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโอส่งวิธี
เชื่อม
ลิงก์เชื่อมให้ ก็คือเวลาเชื่อมอ่ะดูอย่างนี้นะคะ อันนี้มันขึ้นเป็นสีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรากด อ่า พอไฟสีนี้ขึ้น เราเข้าไปตั้งตรง Wi-Fi โอมีวิธีไม่ต้องไม่ต้องกังวลไม่ยาก
อ๋อโอเค
แล้วก็กรอก pass เวลา pass มันจะอยู่ ลิงก์เข้าไปกับ กับตัวเครื่อง เราก็กรอกตามนั้นเลย แล้วถ้าเราจะเปลี่ยน password สามารถเปลี่ยนได้ แต่เราต้องตั้งไปก่อนแล้วเราค่อยมาเปลี่ยน password
โอเค
ว่าเราจะเป็นกล้องชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย แต่โอก็ตั้งเป็นชื่อของเวลาที่แบบแฝงไฟส่องมาอย่างเงี้ย มันลด
อ๋อ
ลดลดแรงเออเขาเรียกว่าแสงรบกวนนะคะ
แค่ปรับ
ใช่ค่ะ ปรับสูงต่ำได้ ทีนี้ขออนุญาตเลื่อนมาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบเครื่องปรับอากาศและเวลาเปิด เราเปิดตัวนี้ หรือว่าเราจอดรถตากแดดเราสามารถเปิด Max Cool ได้ มันจะเย็น
อืม
แล้วก็ปิดที่ตัวนี้
ตรงนี้โอเริ่มหมุนเอา
ใช่ค่ะ เราก็ปรับเอา อันนี้ก็เป็นความแรงลม อันนี้ก็เราสามารถเลือกปรับได้
ค่ะ
ที่ลำตัว ที่ลำตัว ที่เท้า ที่เท้า แล้วก็ front หน้า อันนี้ก็เป็นปุ่ม เอ ซี อันนี้สำคัญนะคะ เวลาที่ เราจะใช้งานหรือว่าจะปิดเครื่องยนต์เนี่ย สมมติว่าจะถึงบ้านอีก สิบ เมตร โอจะแนะนำให้กดปุ่ม เอ ซี เป็น off ก่อน เพื่อไล่ความชื้นจากท่อน้ำยาแอร์ออกมา เราจะได้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นอับ จะลดปัญหาเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศได้เยอะมาก ถ้าปฏิบัติตามที่โอแนะนำ อย่างเช่นตัวนี้เรา off แล้วพอถึงบ้าน เราก็ค่อยปิดตัวนี้
อืมก็ค่อยปิดตอนถึง
เวลาถูกต้องค่ะ เวลาเปิด ขึ้นมาปุ๊บ เปิดปุ๊บ ไล่ความชื้นออกก่อน ไม่ต้องตกใจว่าทำไมแอร์ไม่เย็น เพราะโอไล่ความชื้นอยู่ พอผ่านไปอีกสักประมาณถึงหน้าปากซอย เราค่อยกดตัวนี้ให้เป็น on แล้วมันก็จะมีความชื้น ถ้าแนะถ้าทำตามที่โอแนะนำรถจะไม่มีกลิ่นอับเลย
อืม
อย่างรถโอไม่มีกลิ่นอับเลยเพราะโอทำแล้วโอไม่ค่อยใส่น้ำหอม ถ้าใส่ก็คือจะแบบ
อืม
เอาที่มันมีผลกระทบน้อยที่สุดกับระบบเครื่องปรับอากาศของเรา เพราะไม่งั้นเราก็จะต้องเอ๊ะแอร์มันตันจะต้องมาล้างรถโอไม่เคยล้างแอร์นะจริงๆโอไม่เคยล้างเลยแปดปีแล้วไม่ล้าง
อืม
ทีนี้ตรงนี้มีข้อสงสัยตรงไหนไหมโอจะเลื่อนลงมาข้างล่าง front ด้านหน้าก็คือไล่ความชื้นแต่ส่วนมากโอก็ไม่ค่อยเปิด ถ้าเราไม่ได้เดินทาง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสร้างใช่ไหมทางถนนหน้าหนาวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือที่ชาร์จแบตอย่างที่โอแจ้ง ทีนี้จะเลื่อนมาตามลำดับตัวนี้คืออะไร
อ่า
อันนี้สามารถยกเลิกได้เป็น off
ยกเลิกคือกด
กดหนึ่งครั้ง แต่เวลาที่เราสตาร์ทเครื่อง มันก็จะทำงานให้ปกตินะคะ เพราะเป็นการทำงาน auto
อันนี้ ถ้ากด
จะทำงานก็คือเวลาติดไฟแดงมันเครื่องจะดับ ระบบก็จะทำเวลาที่เราจะยกเบรกออก เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติด มันจะเป็นการยืดหรือว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นในระบบตัวนี้ ด้านนี้ก็เป็น Econ Mode ก็คือจะเป็นโหมดในเรื่องของความประหยัด เราสามารถเปิดตรงนี้ จะโชว์บนหน้าปัด
อืมค่ะ
เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะ เพราะยังไงรถเราประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
อ๋ออีก
การทำงานของมันก็คือจะทำงานตัดกำลังกำลังการทำงานคือลิ้นบ่าวาล์วเครื่องปรับอากาศ ระบบจ่ายสั่งจ่ายมันจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่เวลาที่เราขับมันจะดังนิดหน่อย
อ๋อโอเคเข้าใจ
เหมือนมันดึงมันยื้อไว้
เพื่อประหยัดเนาะ
ใช่ค่ะ ตัว นี้
Eco off โอเค
ค่ะ ตัวนี้มาที่ข้างล่างนะคะ ระบบเกียร์ P จอดสนิท R ถอยหลัง N ว่าง D เดินหน้า S ที่โอแจ้งไป กรณีขึ้นเขาลงเขา ตัวนี้จะช่วยได้เยอะ เวลาที่เราใช้ระบบเกียร์โอแนะนำว่าค่อยๆดึงเกียร์ตามระบบเกียร์ไม่ต้องรืดลงมานะคะ
ต้องรูด
ใช่ P ก็คือจอดสนิทเราจะจอดถอยหลังแล้วก็ R ตัวนี้กดที่ปุ่มตัวนี้ แล้วก็เจาะทีนี้มันจะมีปุ่มเอ่อ กรณีที่เราไปจอดเขาบอกกดเบรกมือดึงเกียร์ว่างมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่โอไม่แนะนำเพราะว่าเราก็วนหาจนมีที่จอดแต่ถ้าไม่มีที่จอดจริงๆ สามารถจอดได้ กุญแจขึ้นมาปุ๊บไขตรงนี้จะเป็นสลักเห็นไหมคะสลักสลักกุญแจ
อ๋อเลือกเอา
เลื่อนตรงนี้ขึ้นมา
กดโอเค
แล้วก็แต่เราต้องจอดรถดับสนิทเกียร์ต้องอยู่ที่ตัว P แล้วกดไปตรงนี้ และค่อยดึงเบรกเอ่อดึงเกียร์มาที่ตัว N
ใส่
เพื่อให้เขาใส่ แต่กุญแจโอไม่ได้แถมพวงกุญแจนะคะ คุณลูกค้าสามารถซื้อได้เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็ เอาที่แบบที่เราชอบหรือว่าถ้าจะสั่งที่ศูนย์ก็ได้ แต่ที่ศูนย์ก็จะเป็นแบบของโออย่างนั้นนะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะเราก็กุญแจอย่างที่โอแจ้งไปนะคะ สลับกันใช้ไม่ต้องรอดอกใดดอกหนึ่งแบตหมดนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเบรกมือ เบรกมือก็ใช้งานปกติปกติทั่วไปก็คือกดตัวนี้เบรกขึ้นกดลงแค่นั้นค่ะ อันนี้มีข้อสงสัยตรงไหนจะสอบถามโอเพิ่มเติมไหมคะ